<laughs> กลางเมืองอุดรเลยเพราะอุดรเขาเรือนจำเขาอยู่กลางเมือง ประเทศอุดรนี่เอาเรือนจำไว้กลางเมืองฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มีหน้าเมื่อกี้ซิ่งหน้าดู พอซิ่งแล้วเลี้ยวผ่านเรือนจำตกใจเลยว่า <laughs> ซิ่งแล้วพามาเรือนจำ นี่ฮะ แต่ว่าตรงนี้จะต้องเคลือบน้ำมันไว้เคลือบน้ำมันไว้
รู้ครับ
ไม่ทาแป้งมันจะเหนียว
ถ้าของภาคกลางก็ข้าวเกรียบปากหม้อแหละแต่นี้เขาเรียกว่าปากหม้อญวน ยอม
ละว่าตั้งใจมารอ ทุก
คำที่หลอก
ทุกคำที่บอกดู ล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง
ยอม
ยอมละว่าต้องการแอบวงไม่ละไม่ห่วงอย่าที่พูดออกไป วางแค่นานมาใจตลอด ขอมีแต่ปลอบไว้ตลอดจนเชื่อลวง ยอมละว่าต้องการแค่ครัว ไม่ละไม่ห่วงอย่า ที่ขอต่อไป
เพื่อนๆครับเรากำลังออกเดินทางจากร้าน มา longsier คาเฟ่นะครับ รถคันหน้าแม่ติ๋วกับครูตั๊กนั่งอยู่ กำลังขับเข้าสู่ตัวเมืองอุดรฮะ วันนี้แม่ติ๋วพาช็อปพาชิม ไปทั่วเมืองเลยฮะ นี่ บอกว่า กำลังจะพาไป ร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งแต่ว่าเขาไม่มีที่ให้นั่งนะฮะ เป็นร้านที่ใครๆมาก็ต้องมาซื้อไปกินซื้อไปชิม ขอให้แวะก่อนที่จะพาผมเข้าที่พักครับ ครับไปโดมา โดนั่งเป็นเพื่อนแม่
เพื่อนแม่
โดอ่ะ
พอรอ
อ๋อ นี่ฮะเพื่อนๆครับ แม่ติ๋วพาชิมอีกแล้ว แม่ติ๋วพามา ปากหม้อไส้ทะลัก บอกว่าเจ้านี้อร่อยมาก
เดี๋ยวพี่ซื้อกลับไปทานที่บ้านด้วยเหลือกี่กล่อง
อ๋ออันนี้ก็คือซื้อไปทานใช่ไหมฮะ
ไปทานตอนเย็นที่บ้านเราเนาะ
นู่นเขากำลังทำอยู่
เดี๋ยวนะพี่จะเอา
มา
ขนมต้ม
จะเลือก รอ
<laughs> เขินกล้อง
อายกล้อง
อายกล้อง <laughs> เบาเพลงให้ผมได้หน่อยไหมครับ
ไม่มีเพลงไม่มี
ใช่ <laughs> นี่ฮะ มียังไงฮะ ที่นี่เอาเริ่มต้นก่อนว่าอยู่ตรงไหนก่อน เดี๋ยวเกิดคนเขาจะตามมาซื้อ <laughs> อยู่ตรงไหนก่อนฮะ
ข้างเรือนจำอุดรนี่ค่ะ
อยู่นี่เรือนจำอุดรอยู่นี่
นี่ค่ะ
วันนี้
กลางเมืองเลย ถ้าจะปักหมุดมาก็มาแถวเรือนจำอุดร หรือไม่ก็ปักหมุดทางร้านได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะได้
ร้านปักหมุดชื่ออะไรฮะ
ปากหม้อไส้ทะลักค่ะ
ปากหม้อไส้ทะลักอุดรเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วก็มีให้เลือกทานมีไส้อะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
มีเป็นไส้หมูสับนี่ค่ะไส้เดียวค่ะ แล้วก็มีแบบธรรมดาแล้วก็แบบห่อไข่ค่ะ
อ๋อมีแบบธรรมดาห่อไข่อ่านงั้นดูบนข้างบนนี้ ที่จริงเรามาสายเนาะเขาเปิดตั้งแต่
บ่าย 3ค่ะ
ปิดบ่าย 3เปิดกี่โมงฮะ
ก็เตาร้อนประมาณ6:40ค่ะ
โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยทานได้เลย
ค่ะ
ไม่มีให้นั่งในร้าน
ไม่มีค่ะมีแต่กลับบ้านค่ะ
มีแต่กลับบ้านนะถ้าใครอยากทานก็นี่ฮะนี่วิธีการทำเอาลงมาตรงนี้แล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไป
มีกล่องสุดท้ายแล้ว
แม่ติ๋วบอกว่าของเด็ดเลยมาอุดร
ค่ะแล้วไส้ทะลักจริง ๆ ค่ะไส้เยอะมากแป้งบาง อร่อยขายดีมากค่ะเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะอันนี้
อันนี้ยังค่ะเอาเท่านี้
อันเดี๋ยวเราต้องไปอัดคลิปต่อตอนชิมที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ชิมให้ดูที่บ้าน
พรุ่งนี้ก็เปิดนะคะ
เขาขายยังไงบ้างคะเนี่ยสนนราคาปากหม้อ50
ราคาตามนั้นนะคะ
ฮะ
ราคาล่วงหน้า
นี่ครับ
เดือนหน้า
อันนี้มีการปรับแล้ว
อ๋ออันนี้จะปรับ
ถ้าธรรมดา 50 บาทห่อไข่ 60 บาท เนี่ยก็คือกล่องก็คือเป็นกล่องอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่ฮะใครมาอุดรก็ต้องมาทานนะแม่ติ๋วพาชิม
ขายดีมากแล้ว
ขายดีมาก แล้วเราซื้อแค่นี้เราจะพอทานหรือแม่ติ๋ว
อันนี้ 3 กล่อง
เดี๋ยว
แล้วอันนี้ของหวานครูตั๊กงดของหวาน ก็เลยไม่กล้าซื้อเยอะ
เพราะว่าใกล้หมดแล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องไปชิมให้ FC ดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายแค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาที่นั่งชิม
เอาเพิ่มอีกกล่องคะเฮียว่าพอไหม
ที่บ้านเดี๋ยวมีคนอยากทานเยอะเปล่าเฮีย
อ๋องั้นเพิ่มอีกก็ได้อันเอาเพิ่มอีกก็ได้กล่องก็ได้ค่ะเป็นเท่าไหร่
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปจัดฉากนั่งชิมด้วยแหละ
ใช่
นี่ดูเขาทำใช่ฮะ ขายดีมากเลย ดูเขาห่อ
ค่ะ กล่องสุดท้ายค่ะ
กล่องสุดท้ายแล้วด้วยเนาะ นี่ฮะ กล่องจะเป็นอย่างนี้ เกือบมาไม่ทัน มิน่าเมื่อกี้ซิ่งน่าดู พอซิ่งแล้วเลี้ยวผ่านเรือนจำตกใจเลยว่า เอ้า ซิ่งแล้วพามาเรือนจำ นี่ฮะ แต่ว่าตรงนี้จะต้องเคลือบน้ำมันไว้ เคลือบน้ำมันไว้
รู้ครับ
ถ้าไม่ทาแป้งมันจะเหนียว
ถ้าของภาคกลางก็ข้าวเกรียบปากหม้อแหละ แต่นี่เขาเรียกว่าปากหม้อญวน ปากหม้อไส้ทะลัก
ภาคกลางมันจะมีหลายไส้
แต่เราไม่เห็นไข่นะ เพราะว่าไข่ร้านเขาจะปิดอยู่แล้ว ก็ห่อไข่ก็แค่เอาไข่ใส่ลงไปในแป้งตรงนั้น ตอกไข่ลงไป ใช่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนี้ฮะ เพื่อนๆฮะ ถ้าจะมาก็มีหลายแบบ ตามนี้เลย นี่มีขนม หรือว่าดูจากข้างบนนี่ฮะ ตามนี้ฮะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ ขนมต้มก็อร่อยค่ะ ชิมหลายอย่างแล้ว
ครับ ไป เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ
โอเคจ้า มีหมูยอด้วยนะคะเฮีย หมูยอครูตั๊กชอบ
พรุ่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อทีเดียวเนาะ
พรุ่งนี้แวะมาอีกรอบนึง อ่ะ ไปโดขึ้นรถ
มาแล้วมา
นี่ฮะ เรือนจำนี่ขับผ่านเรือนจำ <laughs> กลางเมืองอุดรเลย เพราะอุดรเขาเรือนจำเขาอยู่กลางเมือง ประเทศอุดรนี่เอาเรือนจำไว้กลางเมืองฮะ
ใช่ค่ะ เพราะแพนจะเอาไปข้างนอกค่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายมา
ไป โดขึ้นรถ เดี๋ยวไปชิมกันครับ ชิมที่บ้าน
เที่ยวโอะอะ ก็ไม่ได้ร้อน ตอนเวลา มารู้สึก ยอมละว่าตั้งใจมารอ
ทุกคำที่หลอก
ทุกคำที่บอก ล้วนแต่หลอก ล้วนแต่ลวง
ยอม
ยอม ยอมละว่าต้องการแค่ห่วง ไม่ละไม่ห่วง อย่าที่พูดออกไป วางแผนนานมาใจตลอด ขอมีแต่ปลอบไว้ตลอด จนเชื่อลวง ยอมรับว่าต้องการแค่ควง ไม่ละไม่ห่วง อย่าที่ขอต่อไป
เสื
อผู้หญิงที่หยิ่งอย่างทรนง ขอพูดตามตรง วันนี้ขาดเธอไม่ได้ ที่เคยคิดปลอบ วันนี้ไม่มีในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่ หัวใจมีให้แต่เธอ วางหานอนไว้ตลอด ขอมีเธอปลอบไว้ตลอดจนสิ้นลวง ยอมละว่าต้องการแอห่วง พอ โน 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 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เทพารักษ์ร่มไทรสาขา โด
โด
อุ้มสมภา
มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำ
บุญนี้บาปนำ
บุญนี้บาปนำ ยิ่งพาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น ถิ่นพระนามตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งกัญญาเรื่องงาม ที่อ้างว้างอารมณ์ นางมาแม่เอ๋ย ใหญ่เสยให้ช้ำวิญญาณ นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม หรือเจ้า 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 เจ้า
เขาใคร
เขาใครบังไว้ตอนชน ข้าขอจอมไพรกมล ยอมสิ้นลมบวงสรวงตอมมา เทพารักษ์
ร่มไทร
ร่มไทรสาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ท่าเถิดนะพระไทร มีน้ำตา ข้าหลั่งรินจากใจ ขอหลั่งไว้ ร้านเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสางอรุโณทัย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแดดดวงเว
เส้นสวงและดวงเท
วา ก็คอยเจ้า
คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
เราไม่เห็นเจ้ามา
ข้าขอ
นี่นี้มีเพียงน้ำตา
ลินหลังมาทางไม้ใส
ลิงหลังลาราไม้ ไร้เงา
งา ม จบยัง
จบแล้ว
เก่งมากครับ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับในคืนนี้
ที่พัก จองที่พัก
เราจะมานอนแถวแถวกุมภวาปีเนี่ยฮะ
กุมภวาปี
เดี๋ยวแม่ติ๋วจะพาไป เพื่อนๆบอกข่าวนิดนึงฮะ แม่ติ๋วก็มีที่ดิน
ที่ดิน
เป็นที่นานะ
ที่นา
อยู่ทางฝั่งตรงเนี้ย หลายสิบไร่นะฮะเขาบอกขายอยู่ตอนนี้เมืองนี้กำลังเจริญขึ้น
ใจ
ทำรีสอร์ททำปั๊มน้ำมัน
ใจ
อะไรก็ได้ฮะเนี่ยประมาณ เวิร์งนี้เวิร์งนี้เนี่ยประมาณเวิร์งนี้ นี่ครับนี่ที่เป็นทุ่งบัวเนี่ยฮะ เดี๋ยวรายละเอียดผมเอาไว้ ตอนท้ายคลิปนะฮะใครสนใจ จะซื้อที่ดินเนี่ย
นี่จ้ะ
เวิร์งกว้างใหญ่ ประมาณ แนวนี้เลยฮะ ตรงนี้เป็นถนนเส้นที่ไป กาฬสินธุ์ได้ ใครสนใจ
ค่าน้ำครับ
จะ ลงทุนเรื่องที่ดินก็
ค่าน้ำครับ ค่าน้ำค่าไฟ
เดี๋ยวผมเอาคลิปไว้ตอนท้ายนะฮะ
ค่าไฟ
แล้วนั่งมุมนู้นนะมองเฮียกลับหลังหันไปมองสิบนหลังตู้กับข้าวอ่ะ <laughs> ไม่มาล่ออีกแล้วกล้องผมก็ต้องหลบอ่ะทีนี้ นี่ใช่ ใช่ฮะเพราะว่าเมื่อต้นคลิปอ่ะเราวิ่งไปดู วิ่งไปดู อะไรนะร้าน
ข้าวเกรียบไส้ทะลัก
ข้าวเกรียบไส้ทะลักแล้วเราก็สัญญาเมื่อต้นคลิปบอกว่าเดี๋ยวเราจะมา ชิมลองเบิ่งเนาะชิมลองเบิ่ง
จะมาชิมดูว่าอร่อยไหม
พี่โดโด้จะสีหน้าไม่ค่อยสะเบยแล้วนะตอนนี้
ใส่ถั่วได้ไหม
หิวข้าว
ไม่ครับหมายถึงว่าเขาจะเสียงเขาจะแพ้เสียง
ป๊าไปเปิดให้หน่อยใกล้ๆลูกมันงัดลูกจะไม่ชอบเสียงแบบเนี้ย
เปล่าเปล่า ครับ
อ๋อ อ๋อ เหรอคะนึกว่าเสียงอันนี้
คือถ้าพวกสว่านหรือว่าอะไรเจียเหล็กอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆเสียงน่ารำคาญเสียงดังอะไรเงี้ยเขาจะเป็นโรคของเขานี่ฮะมาแล้ว
นี่ค่ะ
ก็ยังร้อนก็ยังน่าทานเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราให้พระเอกกิตติมศักดิ์ในคลิปของเรา ถ้ามาอุดรเราจะขาดแม่ติ๋วกับป๊าป๊าโดโด้เรียกป๊าป๊า เฮียอภิสิทธิ์ไม่ได้ เดี๋ยวผมรีวิวอาหารรีบรีบรีวิวรีบอะไร เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องการเมืองกัน ไม่ได้มากับเฮียอภิสิทธิ์ตอนนี้ต้องคุยเรื่องการบ้านการเมืองแต่เราออกคลิปไม่ได้ไง เราต้องรีบรีวิว
มือ ต้องมือ
แล้วผมก็จะอัปเดต เพราะว่ามาคราวที่แล้วคุยกับเฮียว่าผมไปอะไรอะไปมาช่วงที่แล้วที่หาเสียงอยู่เนาะที่มีหาเสียงมีอะไรไง คราวนี้
อ่ะลองชิม
มานี่อ๋อเขามีถั่วให้แล้วเราก็โรยเป็นอย่างนี้ไปอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเราก็ทานได้เลย
โดโด
ไม่ไม่ป๊าเอาให้เฮียชิมก่อนเฮียจะได้ชิมของเรา
คนละกล่อง เฮียอภิสิทธิ์
ของเรา
คือทำตัวอย่างว่าวิธีการกินทำยังไงแล้วเรามีช้อนอยู่แล้วนี่
มีช้อนมีช้อน
เฮียในนั่นเราใช้ช้อนนี่ของเราเนาะ
ใช้ช้อนกลาง
เอาช้อนกลางตัก ช้อนกลางตัก ตอนนี้ก็ให้เฮียทำให้ผมดูไงว่า เดี๋ยวผมทำผิดแล้ว FC เขาว่าผมว่าเฮียทำผิดก็ไม่มีใครรู้ว่าเพราะเฮียเจ้าถิ่นไงผมทำเดี๋ยวเขาก็
ไม่ผิดหรอกตักเข้าปากแล้วก็จบ
ทานได้เหมือนเดิม
แต่แม่ติ๋วฮะ อันนี้เนี่ยเราก็กินกับผักได้เนาะมันจะมีผักมีอะไรเพราะเรามาที่ร้านนี้ถ้าเกิดกินผักมาได้ แต่เราสั่งแหนมเนืองชุดใหญ่ที่นี่เขาเป็นผักก็เป็นกระด้งนะ ผมเคยมาทานเจ้าเนี่ยถ้าชุดใหญ่ผักก็เป็นกระด้งนะเฮีย
โอ้นี่มาครั้งแรก
นี่คนต่างถิ่นมาแนะนำเจ้า
แนะนำเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นนะว่า
เปิดร้านแล้วเหรอคะ
แต่อันนี้เฮียก็เคยทานแล้วใช่ไหมฮะเคยคุณติ๋วเคยซื้อ
เข้าอุดรต้องซื้อ
เพราะว่าผมขับผ่านไงเวลาผมมาอุดรผมก็จะต้องขับผ่าน เห็นก็เลยพอขับผ่านก็จะยูเทิร์นกลับมาแบบเมื่อกี้เนี่ยอันเดี๋ยวผมมาชิมอันนี้เมื่อตอนต้นคลิปสัญญาว่าจะมาชิมเพื่อนๆครับนี่ ยังนุ่มยังนุ่มนวลอยู่
ก็ปากหม้อเดิมนั่นแหละแล้วก็
ใช่ครับ
พัฒนาสูตรขึ้นมาหน่อยเอาน้ำราดก็เหมือนเดิม
ก็ที่เราไปที่ขอนแก่นพุพานปากหม้อพุพานเดี๋ยวนี้เขาไปเปิดที่กรุงเทพแล้วนะ เขามีสาขากรุงเทพผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหนตอนนั้นเห็นเขามาโฆษณา ทีแรกเห็นเขาโฆษณานึกว่าเขาโฆษณาที่ขอนแก่นแต่ที่แท้กลายเป็นว่าโฆษณาที่ อยู่ไปเปิดที่กรุงเทพ
เดี๋ยวนี้แนวคิด ก็ขยายสาขาแล้วก็ขายแฟรนไชส์ แนวคิด
ขายแฟรนไชส์ใช่
แนวคิดเขาก็อย่างนั้น ขายแฟรนไชส์ อุดรก็เคยมีเจ้าหนึ่งขายแฟรนไชส์
อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวโกติ้วแต่ขายไปขายมา ก็ยุบ ก็ไม่มีคนซื้อต่อ แฟรนไชส์ไม่ใช่ว่า จะเกิดได้ทุกราย
ครับ ใช่ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะแฟรนไชส์
ก็เหมือนยูทูบเบอร์อย่างเฮียเลย ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดได้ทุกราย
อร่อยมาก ก็มาชิมให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับขนมปากหม้อญวนไส้ทะลัก เจ้าเก่าที่อยู่กลางตัวเมืองแล้วก็อยู่หน้าเรือนจำอุดรธานีด้วยอร่อยมากครับนุ่ม แป้งบางแล้วก็หมูที่อยู่ข้างในเนี่ย รสชาติเขา ไม่เหมือนเจ้าอื่นๆนะผมว่าหอมแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยนัวดีครับ ส่วน เป็นแบบห่อไข่เขาก็เหมือนกับตอนที่ละเลงแป้งลงไปแล้วเขาก็จะตอกไข่ ละเลงลงไป แล้วก็เอาไส้ใส่ไปเหมือนอย่างที่เห็นนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าใส่ไข่ตอกลงไปมันก็จะได้ความหอมได้รสชาติ ความมันความอร่อยของไข่นะฮะเพื่อนๆครับที่จริงคลิปนี้เนี่ย มันจะไปอยู่อีกคลิปหนึ่งในตอนที่เรามาทานร้านอาหารเนี่ยสีเหลืองๆนี่แหละ ซึ่งหลังจากที่ รถครูตั๊กกับรถของผมไม่เลี้ยวเข้าที่พัก เราก็ไป เข้าที่พักที่อื่นอีกแห่งหนึ่ง แต่ก็เป็นแห่งที่เคยไปพักแล้วล่ะเพื่อนๆที่ชมคลิปก็อาจจะเคยเห็น แล้วก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้ากันครูตั๊กไปสระผมสระเผ้ากันตามภาษาผู้หญิงแล้วก็ไปรับ เฮียอภิสิทธิ์นะครับเฮียอภิสิทธิ์ ซึ่ง เรามาอุดรเมื่อไหร่ก็ต้องมาหาเฮียอภิสิทธิ์แล้วก็พูดคุยกันถูกคอ นะฮะซึ่งคลิปตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะไปอยู่ในคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็ติดตามรับชม ว่า คลิปถัดไปเนี่ยเรามาทานอะไรกันที่นี่เป็นอาหารเย็น แล้วก็ พบปะสังสรรค์พูดคุยกันตามภาษาคนรู้ใจคนเคารพนับถือกัน แล้วก็ กินอะไรกันที่นี่อร่อยไหมเป็นหมุดหมายนักเดินทางที่มาที่กุมภวาปีนี้น่าจะได้ละน่า เพื่อนๆครับ ไปชมกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ